มึง น้องแก้วไม่เอา
ปล่อยมันโดดไปเลย
น้องแก้ว ไม่เอา อะไรของมึง
ไอ้ซองมึงดูมันมองแรงใส่กูด้วย โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย ใช่เวลาไหมเนี่ย
แล้วกลับมาร้องไห้อีกกูงงเลย ปล่อยนางโดดไปเลยค่ะ โดดเลย
โอ้โหมึงหุบปากไปเลย
กูไม่หยุด น้องแก้วค่ะโดดไปเลยค่ะ เอาท่าสวยๆนะคะ โดดเลย มึงอะไปหาหวานได้แล้ว เร็วๆ อะไรอีก เดี๋ยวตรงนี้กูจัดการเอง น้องแก้วจะโดดไหมคะ หรือว่าจะให้พี่ไลฟ์ให้ด้วย แคปชั่นเป็นแบบว่าวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เอ้า มึงดูน้ำแค่นี้อย่างมากมันก็กลับไปอาบน้ำมึงจะเอาไง เร็วๆ หรือมึงจะโดดด้วยกัน กูบอกให้มึง ไปได้แล้ว ส่วนน้องแก้วค่ะลูก เอาไงคะโดดไหม พี่ว่าน้องไม่ได้อยากโดดหรอกกลับบ้านดีกว่าปะ หรือว่าจะโดด พี่ว่าไม่
ปล่อยมันไป อีดอกทอง ไม่อยู่แล้วหนาวอีจันไร ปล่อยออกมา เหยี่ยวจะเลดเดินกับหลังลื่นโต๊ะก็ได้ ฉันไม่กลัว ปล่อยให้เขาเยี่ยวไป เยี่ยวข้างทางไม่กลัว ความหนาวมันกันหนาวจังเลยนะอีดอก กูยังไม่ตาย ใครพูดอีดอกอ๋อ กูพูดเอง กูพูดได้ กูมีสมอง และกูมีความสวย ไม่ กูสวยมาก กูมันน่าเกินไปแล้วอีดอกทอง แล้วกูเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กะหรี่เบอร์ตอง <laughs> กูชอบมันมาก จะเป็นไปได้ยังไงอีดอกกูพูดที่อะไรกูอยู่เนี่ย <gasps> แล้วกูเป็นใคร ฮัลโหลอีดอก มีใครอยู่ไหมเนี่ยเฮียกูอยากรู้นิดหน่อยว่ากูเป็นใคร
ทุกคน
ฮะ
มีอะไรเล่าให้ฟัง มีเครื่องบินลำหนึ่งนะกำลังเดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ในนั้นนะมีลูกเสือสะพายเป้หนึ่งคน
อืม
มีนักบินหนึ่งคน
อืม
แล้วมีท่านนายกหนึ่งคน
อ่า
เครื่องบินแม่งเกิดมรสุมกำลังจะตก
อ่า
นายกก็เลยอ้างเลยว่า ผมเนี่ยเป็นผู้นำประเทศประเทศต้องการผมอยู่มา8 ปีแล้ว ถ้าผมไม่อยู่เนี่ยใครจะดูแลประเทศต่อ
เออ
แล้วก็มันมีร่มชูชีพแค่สองอันใช่ปะ
อ่า
ไอนายกเขาก็ฟ้ามาเลยฟ้าหยิบมาหนึ่งอันแล้วก็โดดลงไป
ไปคนแรกเลย
แล้วนักบินก็เลยบอกกับนักเรียนว่า หนู อีกอันหนึ่งอ่ะหนูเอาไปเถอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนูเป็นอนาคตของชาติส่วนน้าโตแล้วน้าตายตอนนี้ก็ได้
เออ อืม
เด็กนักเรียนบอกว่าไงรู้ป่ะ บอกว่าน้าไม่ต้องตายหรอกเอาไปด้วยกันทั้งสองอันนั่นแหละเพราะไอ้ที่ลุงคนนั้นเขาเอาไปอ่ะที่นายกเอาไปอ่ะคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
กระเป๋าเป้สะพายของผม
น้องตูมีอะไรแม่ มึงขึ้นเสียงกับแม่เหรอ เปล่า
แล้วแม่มีอะไร
ไปกวาดบ้านให้แม่หน่อย
แล้วแม่ทำไมไม่ใช้พี่นาล่ะ
พี่นากำลังล้างถ้วยอยู่
งั้นแม่ก็รอให้พี่นาล้างถ้วยเสร็จแล้ว แม่ก็ใช้พี่นามากวาดบ้านสิ ไม่ แม่หนูไม่ทำแล้วนะ หนูล้างถ้วยแล้ว
โอเค น้องตู่ไปกวาดบ้านไป
ไม่ แล้วแม่ทำไมไม่ใช้พี่นาล่ะ
พี่นาล้างถ้วยแล้วแล้วมึงจะให้พี่นามากวาดบ้านอีกเหรอ
ก็ใช่ไงแม่
ทำไมน้องตู่เห็นแก่ตัวแบบนี้
หนูเห็นแก่ตัวที่ไหน พี่นาไปกวาดบ้านเลย ไม่ กูไม่ทำแล้ว แม่หนูไม่ทำแล้วนะ
โอเค น้องตู่ไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้
แม่
แม่บอกให้ไปกวาดไง
ทำไมแม่เปลี่ยนไปล่ะ แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ
หุบปากแล้วไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาร้องเลย แม่ไม่สงสารหรอก
สมน้ำหน้า อย่ามายุ่ง กูจะยุ่งอะทำไม
อีนา มึงก็อย่าไปว่าน้องมัน
เออ ไม่ว่าก็ได้
ไป น้องตู่ไปกวาดบ้าน
อ้าว แม่ไม่รักหนู ดูคอมเมนต์ด้วย
ก็จบแล้วนะคะวันนี้สำหรับเราทำคลิปแล้วก็ดูไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ